ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้าน เคเอสแทรกเตอร์นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้เดี๋ยวนำ FC มาอัปเดตรถนะครับ บริเวณโซนหลังร้านนะครับผมนะ โซนหลังร้านก็จะประมาณนี้ครับผมที่นี่เคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ของเราก็จำหน่ายแทรกเตอร์มือสอง นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองนะ แทรกเตอร์หรือว่ารถไถนี่ก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์จอห์นเดียอีเซกิ นะครับฟอร์ดนะ แล้วก็พวกแชมป์ไคโอติอะไรประมาณนี้นะมีเมสซี่ด้วยนะครับช่วงนี้ มีเกือบทุกค่ายครับ นะรถก็มีให้เลือกมากกว่า 100 คัน ราคาเริ่มต้นหลักหมื่นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนี่มีมือหนึ่งมือสองมีหลายร้อยรายการ ราคาเริ่มต้นหลักพันนะลองแวะมาเลือกชมเลือกเอาไปไว้ใช้งาน นะครับที่เคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0892832911 ครับ 0892832911 ก่อนรับชมฝากเรื่องเพจปลอมด้วยนะครับผมเพจปลอมระบาดหนักนะครับ แอบอ้างเอาป้ายหน้าร้านไปสร้างเพจปลอมนะครับ แล้วก็ เอารูปรถจากที่หลาย ๆ ที่นะมาลง ขายราคาถูก ๆ เพื่อหลอกกินเงินมัดจำต้องระวังนะครับ ที่นี่เราไม่มีนโยบายให้โอนเงินก่อน 11,000 บาท แล้วเข้ามาดูรถไม่มีนะครับผม เราให้มาชมรถก่อนเลย ถูกใจค่อยคุยเรื่องซื้อขายค่อยมัดจำนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกมาจริง ๆ ก็ ให้วิดีโอคอลดูตัวจริงนะครับวิดีโอคอลเลยนะครับ ดูรถดูคนขายนะ ว่ารถมีจริงไหมคนขายหน้าตาเป็นยังไง นะครับ ดูกันชัดๆก่อนค่อยตัดสินใจซื้อนะครับ ต้องฝากเรื่องของเพจปลอมจริงๆนะครับระบาดหนักมากเลย คลิปนี้ก็น่าจะเริ่มต้นที่ จอดอยู่โซนนี้น่าจะเริ่มต้นหลักแสนกว่าๆนะครับแสนกว่าๆเดี๋ยวเป็นคันไหน ก็ไล่ไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเริ่มต้นจากคันนี้ก่อนแล้วกัน รถตักนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L3408 นะครับ ติดตักนะครับนี่เป็นชุดตักเอาไว้ตัก หลาย ๆ อย่างนะไม่ว่าจะเป็นหินทรายนะครับ พืชผลทางการเกษตรได้หมดเลยนะครับ หรือว่าใช้ในฟาร์มต่างๆกระบอกไฮดรอลิกใหญ่นะอันนี้ไม่ใช่ตักคูโบต้านะครับ แต่ว่าเป็นตักน่าจะเป็นที่เป็นอู่หรือว่าเป็นอะไรทำขึ้นเองนะครับ แต่ก็แข็งแรงครับดูจากกระบอกนี่ใหญ่มากเลย นะครับ ใช้กระบอกยกคู่นะครับใหญ่ นะกระบอก4กระบอกครับมี2จุดนะกระบอกยก แล้วก็ปลาย นะเป็น34แรง ยางหน้านี่เป็นยางหล่อดอกนะครับ ดอกเต็มเลยยางหลังยางใหม่ครับ นะยางหลังเป็นยางใหม่ ดอกสูงดีนะครับ สภาพก็ กลางๆครับก็ไม่ถึงกับขี้เหร่หรือไม่ถึงกับสวยนะ ตามสภาพนะเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกไปใช้งานได้เลยราคาเบาๆ 179,000 บาทครับ 179,000 ได้ชุดตักไปใช้งานเบาๆครับ L3408 เล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้คันที่ 1 ผ่านไป คันที่ 2 เป็น M5000 นะครับ M5000 SU นะครับตัวนี้ รถปี 50 นะครับนะเล่มทะเบียนปี 50 อุปกรณ์ใบดันผานหลังเป็นรถเช็คสภาพให้ใหม่ นะครับได้อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน นะครับแล้วก็ แถมส่งฟรีนะครับ300 โลทุกคันนะครับอุปกรณ์หน้าหลังทุกคันเบื้องต้นนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ราคา 279,000 บาทครับ 279,000 อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน ถัดมาเป็นค่ายเมสซี่ครับ 2635 นะครับเมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ75 แรงม้าครับอุปกรณ์ใบดันผันหลัง นะเล่มทะเบียนนะครับราคา 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทยันมา45 กับ 39 นี่ตัวละ 199,000 บาทนะเดิมเปิดไว้ 200,000 กว่านะครับช่วงนี้จัดโปรให้ FC ให้ลูกค้าแบ่งเอาไปไว้ใช้งาน 2 คันคันละ 199,000 อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนนะครับถูกๆกันไป ถัดมาเป็นคูโบต้า L3608 ตัวนี้ DT รถเดิมๆตามสภาพขายราคานี้ก่อนนะขายสภาพนี้ราคานี้เล่มปี 56 ถือว่าเล่มปีสูงครับสำหรับตัว DT 229,000 บาทหน้าหลังเล่มทะเบียนนะครับก่อนปรับสภาพครับปรับสภาพแล้วค่อยว่ากันหรือมาดูถูกใจค่อยสั่งปรับได้นะครับ ต่อมาเป็นค่ายสีน้ำเงินอีเซกินะครับอีเซกิตัวนี้เป็นรถเช็คสภาพเล่มทะเบียนปี 62 ถือว่าปีสูงดีครับยางหน้าใหม่ ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมนะครับเก็บงานให้เรียบร้อย 269,000 บาทคันนี้อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน อยู่ตรงนี้จะเป็น L40 40 ตัวนี้เป็นรถเช็คสภาพยางใหม่4เส้นเล่มปี 63 นะครับ คันนี้เอาไป 369,000 บาทพอ 369,000 อุปกรณ์หน้าหลังยางใหม่4เส้นเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นคูโบต้า L5018 SP 5018 SP ตัวนี้เป็นรถสภาพสวยเดิมนะครับเครื่องคลัตช์ท้ายเดิมสีเดิม นะยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมติดรถ คันที่เอาไปขนฟางนะครับคันนี้ที่เป็น ถ่ายคลิปตอนขนฟางนี่ครับกระบะถ่วงหลังนี่ขนฟางได้ทีละ30ก้อนเลยตัวนี้ นะคันนี้ก็เปิดขายอยู่ที่ 489,000 บาทครับเป็นตัว SP นะครับเล่มปี 64 489,000 บาท 4708 นะครับตัวนี้เช็คสภาพใหม่ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเก็บงานสวยนะครับ 369,000 บาทแต่ว่าติดจองครับลูกค้าออกธกส ยื่นเรื่องผ่านธกสอำเภอชำนิครับก็รอฟังข่าวอยู่นะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงจะแจ้งให้ทราบนะแต่ว่าตอนนี้สถานะติดจอง นะครับ ถัดมาจะเป็นคูโบต้า M8540 8540 ตัวนี้เช็คสภาพใหม่ยางใหม่4เส้นนะราคา เบาๆ 659,000 บาทครับ 659,000 ราคานี้ขอเป็นตัวรถใบดันก่อนนะครับ ตัวรถใบดันนะช่วงนี้ผานบุกเบิกผานรถใหญ่เราไม่เหลือหรือว่าเหลือน้อยครับ ตัวเลือกไม่มี เพราะนั้นก็ขอนำเสนอแบบตัวรถใบมีดก่อนคันนี้ 659,000 เล่มทะเบียนพร้อมครับ จอห์นเดียร์ 3036E นะครับรถสภาพสวยเดิมนะครับ รถเดิมๆเล่มทะเบียนอุปกรณ์หน้าหลังครับคันนี้อุปกรณ์หน้าหลังขายสภาพนี้ก่อนนะครับ สภาพนี้ก่อน 269,000 บาทครับ 269,000 รถเดิมๆนะครับ ก็ขยับมาตรงยันมา EF 514T 51 แรงนะครับ ตัวนี้ เช็คสภาพสวยยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเล่มปี 62 นะครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี สภาพนี้เอาไป 349,000 บาทครับ 349,000 บาทนะครับคูโบต้า L34 สภาพเดิมขายตามสภาพตัวนี้ สวยเดิมอยู่นะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะเลย คลัตช์ยังไม่เคยตัดด้วยซ้ำนะ179,000 บาทครับคันนี้ 179,000 แดดจะจ้าหน่อยครับ แดดสวนย้อนแสงเขาเรียกย้อนแสง ถัดมาเป็นคูโบต้า L4508 DT ตัวนี้รถสภาพเดิมเหมือนกัน เครื่องเดิมไม่เคยแกะแต่คลัตช์มีรอยตัดมาแล้วนะครับผม สีเดิมสภาพโอเคอยู่ครับ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี 199,000 บาทครับนะ199,000 นิวฮอลแลนด์ TC 38R นะครับ รถก็เดิมๆครับ สีเดิม เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดียางหลังดอกเต็มยางหน้า ดอกล้นหน่อยนะครับ ก็ว่าไปตามสภาพนี้ก่อนราคานี้ นะครับเปิดขายอยู่ที่ 239,000 บาท 239,000 หน้าหลังเล่มทะเบียนรถสวยเดิม 51 แรงอีกคัน ตัวนี้เก็บงานสวยใบดันใหม่ยางใหม่ 4 เส้นแล้ว ใบดันใหม่ยางใหม่ 389,000 บาทครับ 389,000 ได้ใหม่ยกชุดเลยทั้งใบดันทั้งยางใหม่ นะครับ อุปกรณ์ ของใหม่โรตารี่ 85 เซนเข้าร่องอ้อยครับ ช่วงจัดโปรนะครับ ปกติอยู่ 38,900 บาทนะ เหลือทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย เหลือ 9 ตัว เหลือ 9 ตัว จัดโปรลดพิเศษเหลือ 35,900 บาทครับ รับประกันให้ 1 ปีนะครับนะเหลือ 9 ตัวสุดท้าย รับประกันให้ 1 ปี ฝังปุ๋ยนะฝังปุ๋ยนาซาก็เหลืออยู่ 4 ตัวสุดท้ายนะ 35,900 บาทเช่นกันนะครับ แล้วก็มีพวกโรตารี่ ยกร่องนะครับ ชุดใบมีดดันดินโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ เก็บไว้ในร่มให้อย่างดี สนใจก็แวะมาเลือกเอาไปไว้ใช้งานครับอุปกรณ์ใหม่ แล้วก็ชุดคัดท้ายพวกนี้มีแยกขายนะครับ ใบผานใหม่ มีเยอะครับ สต็อกอะไรของเราที่เคเทคเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ คลิปนี้น่าจะไม่จบทั้งหมดนะครับ เพราะว่า เพิ่งได้มาครึ่งทางครับอยู่ด้านหลังนะก็เดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ไว้ต่อคลิปหน้า เพราะว่าใช้เวลาเยอะไปมันจะอัปโหลดยากนะครับ ก็ขอ อีก 3 คันสุดท้ายตรงนี้แถวนี้แล้วกันอ่ะ 4ตัวนี้เป็น 50 50 DT ครับเก็บงานสวยยางใหม่4เส้น เก็บงานสวยยางใหม่4เส้นเล่มปี 61 สภาพนี้เอาไป 439,000 บาทครับยางใหม่เลยนะครับ 439,000 อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนจอห์นเดียร์ 3036E อีกคันนะครับสวยเดิมเหมือนกัน นะครับนำเสนอแบบตามสภาพก่อนนะครับ269,000 บาทเช่นกันครับ 269,000 บาท เดี๋ยวเพิ่มตัวนี้ด้วยแล้วกันตัวใหญ่ 8540 นะรถ 2019 นะครับ เดิมๆยางดี4เส้น เดี๋ยวดูมุมนี้แล้วกันย้อนแสง รถสวยนะครับรถสวยเดิมนะครับเขามีรอยถลอกตามการใช้งานเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีไม่เคยแกะครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิม อุปกรณ์ ตัวรถใบดันก่อนอย่างที่บอกเพราะว่าช่วงนี้รถใหญ่เราอุปกรณ์เราไม่ค่อยมีเอาเป็นตัวรถใบดัน 699,000 บาทครับ 699,000 บาท สุดท้ายท้ายสุดจบที่ 5018 SP คันนี้ นะครับรถน่าจะปี 63 เนาะ63ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเก็บสีใบมีดกับล้อกระทะให้นอกนั้นเดิมๆ 489,000 บาทนะครับ 489,000 หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งฟรี นะครับสนใจคันไหนก็โทรมา 0892832911 ครับ 0892832911 ที่ เคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวอีกคลิปซีกนี้ค่อยว่ากันในคลิปถัดไป เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ